โคกร้อนอยู่ปลายทาง เห็นไหมมันไม่มีช่องใส่น้ำ
ใครไม่มีฮาเน็ตครับ ใครไม่มีอุปกรณ์เบิกจากพี่ยะ
ของเหลืออยู่
แล้วของเต๋า อันนี้ผมว่า
อยู่เนี่ย อยู่กับคุณนิดแล้ว
อะไรนะ
ฮะ นี่
นี่
อ๋ออยู่นี่แล้ว
อยู่นี่
ฮาเน็ตอยู่นี่สองชุด
อันนี้ไปแล้วของเต๋าอะเต๋าใช้อันไหนอันนี้โอเค
มีอะไรเท่าไหร่100โอ้โหดีเว้ย เดี๋ยวไปเจาะดูใหม่ทำให้ที่
ใส่ได้เหรอ
นี่ไง โอ้ผมอยู่กับพี่ใช่ไหม
พี่มันเหมาะกับนี่
เหรอเอาดิ
เราอยู่ที่วัดถ้ำพระโพธิสัตว์นะฮะ อยู่ทับกวาง นี่ที่สระบุรีนะครับ นี้พวกเรา อนาถาทัวร์ นะครับ
ใครรู้ไหมกล่องไม่มี
สมาชิก โดยประมาณรวม 20 คนนะเดินทางมา
กล่องนี้ไม่มี
สระบุรีเพื่อจะ ไปเดินทางเที่ยวศึกษาธรรมชาตินะครับแถวนี้มีทางเดินเล่นแล้วก็มี ถ้ำมีที่โรยตัวอยู่นะฮะ ตอนนี้ 11:35 น.โดยประมาณนะฮะ วันเสาร์ 26 กรกฎาคม 2557 เตรียมอุปกรณ์กันเกือบเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวก็จะเริ่มออกเดินทางแล้วครับ
ใส่นี้ด้วยนะ ไม่มีแต่เชือกใช่ไหม
เอาของนั่นไปแล้วใช่ไหม
ไม่หวาน
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้เข้ากล้อง ทักทายกล้องหน่อยเจ้
ใส่ในขวดไปในถุงใหญ่
แก่กว่าไม่ใช่เหรอ ที่ได้ข่าวมาคือแก่กว่าไม่ใช่เหรอ
นี่เดือนอะไรนะนี่เดือนกับเดือนนึงเนี่ย
พี่แต่กับสีอะไร
ไม่รู้เลยในวัดนี้
ไอ้น้ำหนึ่งแพ้
บวกเหลืองค่ะ